สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ โมเฮยโมเฮยนะครับสวนครูตับนะครับสวนเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้พา ทุกท่านนะครับ นี่นะครับ มาปล่อยนะครับ ปลาทับทิมนะครับ ลงแปลงนานะครับ ก็ตอนนี้ข้าวก็เริ่มแตกกอแล้วนะครับ ก็ จะปล่อยนะครับ ปลาจำนวน 1,000 ตัวนะครับ ซึ่งช่วงนี้ปลาทับทิมนะครับ จะขาดตลาดนะครับท่านผู้ชม ก็หามาได้แค่ 1,000 ตัวนะครับ ส่วนราคาก็ ตัวละ 1 บาทนะครับ ตัวละ 1 บาทนะครับ ก็ ราคาก็ประมาณนี้ครับ ว่ามันช่วงมันขาดตลาดนะครับ มี ความ ต้องการเยอะนะครับ มันก็เลยไม่พอนะครับ เดี๋ยว นะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยนะครับ เราต้องปล่อย ปลาในช่วงเช้าหรือช่วง บ่ายๆนะครับ ที่ตะวันเย็นๆนะครับ อย่าปล่อยช่วงแดดแรงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้น็อกน้ำได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะปล่อยนะครับ เทคนิคก็คือ เนี่ยนะครับ ต้องเอามาแช่นะครับ แช่ในน้ำอย่างนี้ก่อนนะครับ ทิ้งไว้ก็ อย่างน้อย 15 นะครับ 15 นาทีถึง 30 นาทีอยู่ช่วงนี้นะครับ เพื่อให้ได้เขาได้ปรับสภาพนะครับท่านผู้ชมปรับ ตัวนะครับ จะได้ไม่น็อกน้ำนะครับ ก็ปลาทับทิมนะครับ ปล่อยไว้ คลิปที่แล้วผมก็ปล่อยไปแล้วนะครับ เพราะว่าอนุบาลเอาไว้ในบ่อปูนนะครับ แล้วก็ ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ เกือบ 5 เซนนะครับ ก็ปล่อย ไปแล้ว อันนี้จะปล่อยอีกชุด นะครับ ก็ จะปล่อย ไป 1,000 ตัวนะครับ รอบนี้ก็จะปล่อยลงแปลงนานี้แหละนะครับ เพื่อที่จะ ส่วนหนึ่งก็ไว้กินนะครับ ไว้ขายแล้วก็ไว้ เป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ ไว้ให้ ผู้ที่มาเยี่ยมชมนะครับ หรือว่า อนาคตเราจะทำร้านกาแฟจิบกาแฟนะครับ ก็จะได้มาให้อาหารปลาไปในตัวนะครับ เพราะว่า ปลาทับทิมมันสีมันจะสวยนะครับนี่นะครับ สีออก สีทองทองแดงๆเนาะ มันคล้ายปลาคาร์ฟนะครับ ปลาคาร์ฟ ปลาสุภาพนะปลาคาร์ฟ ก็ลักษณะมันก็จะแดงๆเหมือนกัน มันก็จะสวยงามนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาแกะถุงนะครับ อันนี้ผมก็แช่น้ำไว้ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เกิน15 นาทีมาแล้ว เราก็จะปล่อย นะครับตะวันนะครับปล่อยช่วงเย็นๆนะครับ ก็ดีนะครับ อย่าไปปล่อยแดดแรงนะครับ ช่วงเที่ยงช่วงอะไรนี่อย่าพึ่งนะครับถ้าปล่อยก็ปล่อยเช้าหรือไม่ก็เย็นไปเลยนะครับ หรือไม่ก็ เช้าก็ ไม่ต้องแดดแรงเยอะ เราก็ปล่อยไปเลยนะครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ 1,000 ตัวนะครับ ปลาทับทิมนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูพัฒนาการนะครับ การเจริญเติบโตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ